I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ทุกคนคือ Man of the Match อิบราฮิมาโกนาเต้ยกรางวัลให้แข้งลิเวอร์พูลทั้งทีมรางวัลแด่แข้งหงส์ทุกคน อิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังทีมลิเวอร์พูลปฏิเสธถูกอวยยศโดยลำพัง ด้วยการยืนยันว่ารางวัล Man of the Match ของเขา สมควรเป็นของทุกคนภายในทีมที่ช่วยเหลือกัน โชว์ฟอร์มเทพ ผ่านเรดแมชชีนบุกคว่ำอาร์เซนอล สองศูนย์ ในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่ สาม ที่สนามเอ็มเรตสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ มันต้องจังซี่พ่อแม่พี่น้อง มันต้องจังซี่ฮักกันก็ไว้ครับพ่อแม่พี่น้องโกนาเต้ร่ายเพลงเตะได้อย่างโดดเด่นจากการบัญชาเกมรับร่วมกับจาเรลคอนซาเนื่องจากหงส์แดงขาดทั้งพี่ใหญ่เวอร์กิล ฟานไดค์กัปตันทีมที่ป่วย หลังจากจบเกมก็มีการประกาศให้สตาร์เลือดน้ำหอมชิงรางวัล Man of the Match ในเกมเกมนี้ ว้าว ใช่ ผมแฮปปี้มาก แต่ผมคิดว่ารางวัล Man of the Match เป็นของทุกคนภายในทีม ผมมีความสุขมากที่เราผ่านเข้ารอบได้สำเร็จกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสกล่าวแน่นอนว่าผมมีความสุขในซีซั่นที่กำลังเป็นไปได้ด้วยดี มันยากที่จะต้องลงเล่นหลายนัด แต่ผมรักมัน เราทำแบบนี้เมื่อสองปีก่อน เราได้แชมป์สองถ้วย ผมมองว่าซีซั่นนี้จะแตกต่างไปในทิศทางที่ดีขึ้น กับการคว้าแชมป์ได้มากขึ้น ลิเวอร์พูลรอบสี่เอฟเอคัพรองเทนรับสุดสำคัญชนะอาร์เซนอลทั้งทั้งที่ขาดตัวหลักชัยชนะสุดสำคัญเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็กเลือดผู้ดีของลิเวอร์พูลพอใจที่ช่วยหงส์แดงบุกปราบอาร์เซนอล สองศูนย์ ในศึกเอฟเอคัพเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมเข้าตัวเข้ารอบสี่ได้อย่างสวยหรูนะครับเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับฟูลแบ็กจอมบุกของลิเวอร์พูลยอมรับว่านี่คือชัยชนะสุดสำคัญของทีมเนื่องจากพวกเขาขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคน แต่ก็ยังสามารถบุกมาทุบไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล สองศูนย์ ปืนกระบอกแตกในศึกเอฟเอคัพรอบที่ สาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาหงส์แดงนะครับค่อนข้างเป็นรองเจ้าบ้านเนื่องจากโดนไล่กดดันตลอด และเกือบเสียประตูหลายต่อหลายครั้ง แต่ได้อลิซงเบเกอร์ช่วยเซฟในหลายๆจังหวะ ในขณะที่ครึ่งหลังทีมเยือนเล่นดีขึ้น สร้างโอกาสได้บ้าง จนกระทั่งในนาทีที่แปดสิบ ยาคุส คิวิออสมงบอลจากลูกฟรีคิกของรองเทนเข้าประตูไป ส่งผลให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นปืนใหญ่พยายามโหมบุกอย่างหนักแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ จนกระทั่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เก้าสิบบวกสี่ การประสานงานของดาวินนูนเยสที่ส่งให้ดิโกโจต้าก่อนที่จะจ่ายไปเข้าทางลุยดิอาร์ตกดไม่เหลือซากทำให้เดอะเรดขึ้นนำ สองศูนย์ เจ้าแก้มชนะด้วยสกอร์ดังกล่าว ผ่านเข้าสู่รอบสี่ไปได้อย่างสุดยอดอเล็กซานเดอร์โนนะครับเปิดใจว่ามันสำคัญมากๆ เราขาดนักเตะไปหลายคนในวันนี้ รวมทั้งพวกที่ไปเล่นกับทีมชาติ และเวอร์กิลฟันไดค์ก็ไม่ได้อยู่ภายในทีมของเราด้วย เราพยายามอย่างเต็มที่จนได้สองประตูในช่วงท้ายเกม เรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในช่วงพักครึ่งและเราก็ลงมาเพื่อพยายามเล่นบอลสไตล์ของเราสร้างโอกาสให้ได้มากที่สุดบางครั้งในช่วงครึ่งแรกเราเล่นไม่ค่อยดีนักในเกมรับเราพยายามยึดมั่นกับแนวทางการเล่นของเราและพยายามใช้ความเร็วของดาวินนูเยสกับลูโซหรือดิอาร์ตสำหรับดาวินถูกจับไปเล่นทางด้านกว้างและใช้ความเร็วของเขาเล่นงานฟูลแบ็กของพวกเขาฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษระบุทิ้งท้าย ด่วนนักข่าวดังยืนยันไมเคิลโอลิเซ่ต้องการย้ายซบลิเวอร์พูลเพราะเป็นทีมในฝันของเขา อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดที่น่าตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับข่าวดีลการย้ายทีมของไมเคิลโอลิเซ่ปีกในวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรคริสตัลพาเลซและมีรายงานล่าสุดออกมาจากนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือว่าไมเคิลโอลิเซ่พร้อมที่จะเปิดใจเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนถ้าหากมีข้อเสนอจากทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกยื่นเข้ามาที่ตัวเขาจริงๆโดยนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์กับอาร์เซนอลที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับนักเตะรายนี้รวมไปถึงสโมสรแอสตันวิลล่ากลายเป็นทีมล่าสุดที่ก้าวเข้ามาให้ความสนใจในดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยในตอนนี้ถือได้ว่าไมเคิลโอลิเซ่นั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่กำลังเนื้อหอมแบบสุดๆและมี หลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปโซนหัวตารางของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างก็แสดงความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อยู่มากมายหลายทีมโดยฤดูกาลนี้ถือได้ว่าเป็นฤดูกาลที่ไมเคิลโอลิเซ่โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าตัวของเขานั้นเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บและกลับลงสนามได้อีกครั้งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของดินโจนนักข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือได้ออกมาให้ข่าวในเรื่องนี้ผ่านรายการ Give Me Sport โดยกล่าวว่าตัวของคนนั้นได้ทราบข่าวมาว่าไมเคิลโอลิเซ่นั้นได้พูดเอาไว้ว่าการย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์นั้นเป็นสิ่งที่ไมเคิลโอลิเซ่นั้นต้องการมากที่สุดและมันก็อยู่ในความฝันของเขาเลยซึ่งนั่นก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าไมเคิลโอลิเซ่นั้นอยากย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยเพียงแต่ว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีความจริงจังเท่าไหร่นักกับดีลการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้ซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรคริสตัลพาเลซก็พร้อมแล้วที่จะขายไมเคิลโอลิเซ่ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยแต่ดีลนี้อาจจะเป็นงานยากสำหรับลิเวอร์พูลเล็กน้อยนั่นก็เพราะว่าได้มีการตั้งค่าตัวของไมเคิลโอลิเซ่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วที่ราคา หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่สูงเป็นอย่างมากสำหรับผู้เล่นในระดับนี้แต่ยังไม่มีฟอร์มการเล่นที่เด่นและเป็นแกนหลักให้กับทีมมาอย่างยาวนานตามสเปคที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการโดยนักข่าวรายนี้ยังยืนยันต่อไปว่าแน่นอนว่าไม่มีใครสงสัยอีกต่อไปแล้วว่าถ้าหากไมเคิลโอลิเซ่ได้ทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วแล้วก็เขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่เก่งขึ้นมากแค่ไหน ผมคิดว่าเขาจะไปได้สวยกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็คือสโมสรในฝันของเขาตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าไมเคิลโอลิเซ่จะอยู่ค้าแข่งกับคริสตัลพาเลซนานแค่ไหนเพราะเขายังคงทำผลงานได้ดีได้อย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเขาอาจจะย้ายทีมภายในเดือนนี้หรือไม่ก็อีกหกเดือนข้างหน้าแต่ผมเชื่อว่าไมเคิลโอลิเซ่จะไม่ได้อยู่กับทีมคริสตัลพาเลซในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วแล้วก็ถ้าหากพวกเขาจริงจังกับเรื่องนี้ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่เข้าสู่ทีมได้อย่างแน่นอนแต่ลึกๆผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะยอมทุ่มเงินสูงถึงหกสิบล้านปอนด์สำหรับผู้เล่นรายนี้เพราะมันแพงจนเกินไป ด่วนลิเวอร์พูลได้ใส่ชื่อของกอนซาโล อิกนาซิโอเป็นตัวเลือกหมายเลขอันดับที่หนึ่งสำหรับเตรียมคว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เชื่อได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกน่าจะกำลังรอลุ้นกันอยู่นะครับว่าลิเวอร์พูลทีมรักของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ได้หรือไม่หลังจากที่นับตั้งแต่เข้าสู่ช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายทีมของนักเตะคนไหนเข้าสู่ทีมแบบจริงๆจังๆเลยแม้แต่คนเดียวจนทำให้หลายฝ่ายต่างเกิดข้อสงสัยว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถคว้าตัวผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมได้หรือไม่ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยในตอนนี้นะครับก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นการทำงานในช่วงตลาดหน้าหนาวในการซื้อขายนักเตะครั้งสุดท้ายของยอร์กสมาเก้กับลิเวอร์พูลแล้วนั่นก็เพราะว่าสัญญาจ้างงานระยะสั้นของเขากำลังจะหมดลงหลังสิ้นสุดเดือนมกราคมนี้และที่ผ่านมานั้นก็ต้องยกเครดิตให้กับทางยอร์กสมาเก้เป็นอย่างมากที่สามารถเจรจาคว้าตัววาตารุเอนโดและไรอันสกาเฟนบาร์สองนักเตะจากลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้ในราคาที่ถูกและนักเตะทั้งสองรายนี้ก็กำลังทำผลงานแบบดีวันนี้คืนให้กับลิเวอร์พูลในเวลานี้โดยจากข่าวที่ออกมันก็ดูเหมือนว่าทางด้านของยอร์กสมาเก้ได้ทำการใส่ชื่อของกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังตัวเก่งจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาอยู่ในเรื่องรายชื่อนักเตะเป็นตัวเลือกแรกที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ โดยกอนซาโล อิกนาซิโอนั้นอาจจะเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะเสริมทัพในฐานะผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้การเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังนั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับโดยทางด้านของเรคคอร์ดนะครับสื่อในประเทศโปรตุเกสก็ได้มาเปิดเผยข้อมูลเมื่อไม่นานมานี้ว่าลิเวอร์พูลนั้นเคยยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน ยี่สิบหก ล้านปอนด์ในดีลการย้ายทีมของกอนซาโล อิกนาซิโอไปให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณามาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้แต่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นไม่ได้ยอมรับข้อเสนอดังกล่าวนี้จากลิเวอร์พูลนั่นก็เพราะว่าราคาค่าตัวมันยังคงห่างไกลกับค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นได้ตั้งราคาขายเอาไว้ตั้งแต่แรกดังนั้นทางเดียวที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวกอนซาโล อิกนาซิโอเข้าสู่ทีมนั้นก็คือจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวน ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เพียงทางเดียวเท่านั้น ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าในเมื่อลิเวอร์พูลทำการใส่ชื่อของกอนซาโล อิกนาซิโอเข้าไปเป็นเป้าหมายในการย้ายทีมอันดับที่หนึ่งของสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น จึงเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาอีกครั้งในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน และดีลนี้ถือได้ว่าเป็นดีลที่มีลุ้นที่สุดแล้วสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้นะครับ ด่วนเดียร์ติกยืนยันคิเลียนเอ็มบัปเป้กำลังจะย้ายไปสู่เรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลก็ได้ถอนตัวออกมาจากดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่าได้ทำการถอนตัวออกมาจากดีลความสนใจของคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสและจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทางลิเวอร์พูลนั้นได้รับทราบความต้องการของศูนย์หน้าในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่านักเตะรายนี้นั้นมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่อยากจะย้ายไปสวมเครื่องแบบทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าดังนั้นทางด้านลิเวอร์พูลนั้นจึงไม่เหลืออะไรที่ค้างคากับดีลการย้ายทีมของคิเลียนเอ็มบัปเป้อีกต่อไปแล้ว โดยรายงานนี้มาจาก The Atlantic นะครับสื่อกีฬาชื่อดังได้มีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้อยู่ในดีลการย้ายทีมของคิเลียนเอ็มบัปเป้อีกต่อไปแล้วและมีคำยืนยันที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ถอนตัวออกมาจากดีลนี้อย่างเป็นทางการแล้วนั่นก็เพราะว่าทางด้านของคิเลียนเอ็มบัปเป้นั่นก็กำลังใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงและเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทางด้านของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในอีกไม่ช้านี้และเท่าที่มีการเปิดเผยออกมานั้นก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางเอ็มบัปเป้นั้นก็ได้มีการพูดคุยกับฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรของเรอัลมาดริดและมีการเจรจาตกลงกันไปแล้วบางส่วนสำหรับดีลนี้ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าเดียวกันนี้ทีมของเรอัลมาดริดกับคิเลียนเอ็มบัปเป้นั้นไม่น่าจะมีข้อผิดพลาดอีกต่อไปแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของคานาดาชานะครับสื่อชื่อดังอีกสื่อในประเทศสเปนก็ได้ออกมายืนยันว่าข่าวดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเป็นจริงโดยคิเลียนเอ็มบัปเป้นั้นไม่ได้สนใจที่อยากจะย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อยและเป้าหมายของเอ็มบัปเป้นั้นก็มันชัดเจนตั้งแต่แรกเลยว่าต้องการที่อยากจะย้ายมาค้าแข่งกับสโมสรเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าและที่ผ่านมาตัวของเอ็มบัปเป้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งนั้นเพราะว่าตัวเขาต้องรอให้มีการเจรจาโดยตรงผ่านพ้นไปเสียก่อนตัวของเขานั้นจึงจะกล้าออกมาพูดถึงอนาคตของตัวเองโดยคาดการณ์ว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้จะออกมาพูดเรื่องการย้ายทีมอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ แต่ถึงนั้นสื่อรายนี้ก็ยังยืนยันว่าลิเวอร์พูลเคยมีการเจรจาโดยตรงกับทางเอ็มบัปเป้มาแล้วเมื่อเร็วๆนี้และลิเวอร์พูลก็เป็นผู้ที่ตอบปฏิเสธการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้ด้วยตัวของพวกเขาเองเมื่อได้รับทราบค่าเหนื่อยและข้อเรียกร้องในเรื่องการย้ายทีมของศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าทำไมจู่ๆลิเวอร์พูลจึงเงียบหายไปจากดีลนี้แบบดื้อๆทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับผู้เล่นรายนี้ ดังนั้นสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็น่าจะชัดเจนแล้วละครับว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดีลการย้ายทีมของคีเลียนเอ็มบัปเป้อีกต่อไปแล้วและต่อจากนี้ก็ไม่น่าจะมีข่าวเชื่อมโยงอะไรทั้งนั้นระหว่างลิเวอร์พูลกับนักเตะรายนี้ฉะนั้นก็แสดงอย่างชัดเจนนะครับว่าข่าวการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้กับลิเวอร์พูลนั้นมันได้จบลงไปอย่างเป็นทางการแล้ว ผู้ชนะที่แท้จริงลิเวอร์พูลจะรับทรัพย์ก้อนโตหลังเฮนเดอร์สันมีข่าวย้ายหนีอัลอิติฟักเปิดสาเหตุที่ลิเวอร์พูลเตรียมรับเงินมหาศาลหลังจากมีข่าวว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันอาจจะย้ายทีม วันที่ เจ็ด มกราคมนะครับเบนจาคอบนักข่าวสายธุรกิจกีฬาชื่อดังรายงานมาว่าลิเวอร์พูลจะได้รับเงินส่วนแบ่งจากค่าตัวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันหากตัวนักเตะตัดสินใจย้ายออกจากอัลอิติฟักแบบถาวรตามที่มีสำนักข่าวหลายเจ้ารายงานออกมาก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามนะครับทีมดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียจะไม่ตอบรับข้อเสนอง่ายๆแน่นอนถ้าหากเป็นดีลยืมตัวโดยสโมสรที่เข้ามาเจรจาต้องรับผิดชอบค่าเหนื่อยของเฮนโดแบบเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และถ้าเป็นการซื้อขาดพวกเขาจะพิจารณาข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อเท่านั้นส่วนสาเหตุที่อดีตกัปตันทีมหงส์แดงกระสันอยากย้ายออกจากทีมก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเชื่อว่าการย้ายออกจากซาอุดิอาระเบียโปลีกลับไปค้าแข้งในยุโรปนั้นจะช่วยเพิ่มโอกาสที่จะถูกแกเร็ธ เซาเกตเรียกติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันหลังจบฤดูกาลนี้ ตำนานเดือดเอียนไรชี้ตัวการทำอาร์เซนอลแพ้ลิเวอร์พูลเรื่องเอฟเอคัพ เอียนไรนะครับตำนานนักเตะอาร์เซนอลชี้ตัวการทำปืนใหญ่แพ้ลิเวอร์พูลตกรอบเอฟเอคัพ วันที่แปดมกราคมนะครับเอียนไรตำนานของหน้าทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลวิจารณ์บรรดาแนวรุกของทีมปืนใหญ่ว่าไม่เด็ดขาดมากพอทำให้แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน สองศูนย์ ทั้งทั้งที่มีโอกาสทำประตูหลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะในครึ่งแรกเอียนไรได้โพสต์ข้อความสั้นๆหลังจากจบเกมที่สนามเอ็มเรตสเตเดียมว่าเราต้องการนักฆ่าตอนนี้นะเกมดังกล่าวมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเลือกใช้สามแนวรุกสามคนที่เป็นตัวจริงประกอบไปด้วยคายไฮสเวิร์ด ลิสเนลสันและบูกาโยสกาซึ่งทั้งสามคนนั้นมีโอกาสจะจะจังๆลุ้นทำประตูแต่ก็ไม่มีใครเฉียบคมมากพอนะฮะ หวังให้เธอใจอ่อนแมนยูงัดไม้เด็ดใช้ปาดหน้าลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวแทนซาลาห์แมนยูนะครับเตรียมใช้กลยุทธ์เด็ดปาดหน้าคว้านักเตะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นหมายมั่นปั้นมือเอาไว้เป็นตัวแทนของโมซาลาห์วันที่แปดมกราคมนะครับชาลีมาเลมนักข่าวจาก The Express สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมใช้ อารอนวานปิสกาเป็นส่วนหนึ่งในดีลการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ตัวรุกของคริสตัลพาเลซที่มีข่าวหนาหูว่าลิเวอร์พูลก็เล็งเอาไว้เพื่อเป็นตัวแทนของโมซาลาห์และล่าสุดก็มีข่าวออกมาอีกว่าไมเคิลโอลิเซ่นั้นอยากย้ายซบลิเวอร์พูลมากกว่าผลงานของไมเคิลโอลิเซ่ในฤดูกาลนี้ยังยอดเยี่ยมไม่ต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาหลังมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วหกลูกจากการลงสนามเก้านัดเจ้าตัวเพิ่งจรดประกาศตัดสัญญาใหม่กับปราสาทเรือนแก้วไปอีกถึงสี่ปีเมื่อตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาพร้อมกับอัพค่าเหนื่อยไปเป็น หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณ สี่จุดสี่ ล้านบาทและเพิ่มค่าสัญญาเป็นเกือบเกือบสองเท่าจากเดิมที่ สามจุดห้า ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทถ้าในนี้เกิดขึ้นจริงวานปิสกาที่ย้ายมาร่วมทีมทัพปีศาจแดงในปี สองพันเก้า ด้วยสนนราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทจะได้กลับคริสตัลพาเลซต้นสังกัดที่ฟูมฟักเข้ามาตั้งแต่เป็นระดับเยาวชนเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีนะครับแต่แหล่งข่าวอีกแหล่งข่าวหนึ่งบอกว่าไมเคิลโอลิเซ่นั้นอยากจะซบลิเวอร์พูลมากกว่านะครับโอ้โห เจอร์เก้นคลินส์มันพูดแบบนี้อดีตตำนานนักเตะทีมชาติเยอรมนีนะครับเจอร์เก้นคลินส์มันตำนานนักเตะทีมสตุตการ์ดตำนานนักเตะท็อตแนมสเปอร์และตำนานนักเตะทีมชาติเยอรมนีซึ่งเชื่อว่าวาตารุเอนโดจะกลายเป็นกำลังสำคัญให้แก่เจอร์เก้นคล็อปที่สโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนสิ่งที่ผมชื่นชอบเกี่ยวกับเจอร์เก้นคล็อปก็คือการเขาอ่านใจผู้เล่นได้อย่างลึกซึ้งมากเขารู้ดีว่าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเหมาะสมกับทีมของเขาอย่างไรกับทุกสิ่งที่เขาต้องการเล่นจากมุมมองของระบบที่เขาสร้างมันขึ้นมา มันรู้ได้จากด้านมนุษย์เขามันรู้จากด้านเทคนิคด้วยและเทคนิคของผู้เล่นคนนั้นๆเมื่อเขาตัดสินใจแบบนั้นมันก็ต้องผ่านการคิดมาอย่างดีเสมอรอบครอบแล้วเขาก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเอนโดและสิ่งที่เขาต้องเล่นให้ลิเวอร์พูลมันคืออะไรผมไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตัวจริงเสมอไปหรือเปล่าแต่ผู้ชายคนนี้เป็นผู้นำผู้ชายคนนี้แม้ว่าเขาจะลุกจากมานั่งสำรองเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาให้ลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีในทุกๆครั้งมันน่าสนใจมากแต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมประหลาดใจสักเท่าไหร่เพราะเจอร์เก้นคล็อปคิดเกี่ยวกับการย้ายทีมแบบนั้นได้ดีมากและเขาจะทำได้ดีที่ลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยโดยเขาจะกลายเป็นส่วนสำคัญและกำลังสำคัญให้กับทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ผมเชื่อแบบนั้นเพราะผมเชื่อมือเจอร์เก้นคล็อป นี่คือคำพูดของเจอร์เก้นคลินส์มันนะครับตำนานนักเตะทีมชาติเยอรมนีซึ่งตอนนี้ก็คุมทีมชาติเกาหลีใต้นะครับก็จะลงเล่นในศึกเอเชียนคัพที่วัตรุเอนโดนะครับ ไปเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับโดยอาจจะมีโอกาสพบกันในรอบชิงชนะเลิศในศึกเอเชียนคัพก็มีโอกาสนะครับ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลเป็นรอบเช้าของวันที่ แปด มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ